ฟ้าลั่นรถสวย สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่นะครับ มานำเสนอครับ รถสวยรถดีราคาถูกๆ อีกเช่นเคยครับผมกับคันนี้ครับ เจ้า Toyota VIGO Cham PRERUNNER เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา ยกสูงโรงงานปี 2012 นะครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับ เป็นเครื่อง VN Turbo แล้วนะครับ คันนี้ ให้กำลังขับอยู่ที่ 144 แรงม้าครับ รุ่นยอดฮิตประหยัดน้ำมันเลยครับคันนี้ นะมาชมภายนอกกันหน่อยแล้วกันครับ คันนี้จัดทรงลงล้อด้วยแม็กยางขอบ 20 นะครับ แม็กยางดี4เส้นใช้งานได้อีกยาวๆครับ สีสันภายนอกนี่ครับเงาวับเลยครับ สีผมตีให้ 90% เลยครับ สวยงาม ทีเดียว บอดี้ภายในครับเนี่ยฮะเดิมๆโรงงานครับผม เบาะเดิมโรงงานไม่มีฉีกขาดอย่างแน่นอนครับ นะฮะ แคปเปิดได้ครับ ขึ้นลงสะดวกสบายครับนะฮะ เม็ดอาร์คประตูเดิมๆโรงงานครับคันนี้รับผิดชอบการโอนนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับผม เนี่ยฮะขัดทรงขัดสีแห้งๆครับ ไม่มีสนิม มาดูบั้นท้ายกันหน่อยครับ มีกระบะไลเนอร์ให้ครบนะครับ เม็ดอาร์คบั้นท้ายซิงๆเดิมๆครับ เดิมโรงงานไม่มีชน ยางอะไรอยู่ครบครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบครับ นี่ครับ สีสันเงาวับมากๆครับ ดอกยางดีๆเลยครับ สวยๆเลยครับ ใช้งานได้ยาวๆ คัดทรงคัดสีแห้งๆ ไม่มีสนิมครับเนี่ยฮะ มาดูภายในฝั่งนี้กันหน่อยครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับพับหูไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 215,000 กว่ากิโลเองนะครับ เครื่องเล่น MP3 ครับ แอร์เย็นเพียงพอครับ ใช้งานได้ปกติ คันนี้ผมขอเสนอขายในราคาถูกๆนะครับ เพียงแค่ 229,000 บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ ราคาถูกๆครับ 229,000 บาท ราคาถูกๆมากๆครับ ได้รถสวยรถดีไปใช้งานซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลย มาดูห้องเครื่องกันหน่อยครับนี่ฮะห้องเครื่องเดิมๆใสๆครับ เดิมๆโรงงานครับ ตัวเลขเดิมโรงงานเลยครับคันหน้า L อยู่ครบชัดๆครับ เพจเดิมไม่มีแกะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับ สวยจัดครับคันนี้ มาย้ำรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้คือเจ้า Toyota VIGO Cham PRERUNNER ตัวสูงโรงงานนะครับ ยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลตัว E เครื่องยนต์ VN Turbo 144 แรงม้า เป็นรถปี 2012 คันนี้ผมขอเสนอขายในราคาเงินสดราคาถูกๆนะครับ เพียงแค่ 229,000 บาทนะครับ ย้ำราคานะครับ เงินสดนะครับ 229,000 บาท ถูกๆครับ ใครที่สนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 080-048-9779 ฝ่าวเด้อเดี๋ยวประท่านเด้ฟ้าลั่นรถสวย ขอบคุณครับ